เอาละครับคุณผู้ชมครับทีนี้เรากลับมาติดตามคดีใหญ่ของเรานะครับติดตามกันมาร่วมหนึ่งสัปดาห์จนกระทั่งถึงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับลุงเปียกปล่อยทีเด็ดนะครับจนผู้กำกับวันนี้เนี่ยโดนเด้งไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือคลิปลับที่ลุงเปียกออกมายืนยันอย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ว่าโดนตำรวจเนี่ยคลุมถุงดำนะครับแล้วก็บอกให้ถอดเสื้อผ้า
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็เปิดแอร์ให้หนาวเหน็บพยายามบังคับให้ลุงเปียกนั้นรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าเมียของตนเองคุณผู้ชมฟังดีๆนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลเลยคือคุณรพีพันธ์คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตำรวจจะทำไปทำไม
นั่นสิ
เออจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำไม
เออ
นะครับตำรวจทำงานมักง่ายก็คืออยากทำคดีให้มันจบๆไปหรือตำรวจมีส่วนได้เสีย
ค่ะ
แสดงว่าทำกันเป็นขบวนการเพื่อปกป้องลูกหลานของตำรวจที่สภ.อรัญญประเทศหรือไม่เพราะกลุ่มของลูกหลานวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นแก๊งกันจอมพลังออกมาบอกแล้วนะครับสร้างวีรกรรมเนี่ยนะครับปั่นป่วนวุ่นวายในพื้นที่เนี่ยอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียววันนี้เราตัดสินใจส่งผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบหาข้อมูลข้อเท็จจริงในพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับล่าสุดพบว่าทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงคลิปเสียงบังคับข่มขู่ให้ลุงเปียกรับสารภาพได้เรียกชุดสืบสวนของสภ.อรัญญประเทศรวมไปถึงดาบตำรวจที่มีลักษณะพิการทางขาเจ้าหน้าที่ธุรการฝ่ายสืบสวนมาสอบข้อเท็จจริงด้วยคนนี้แหละครับที่บอกว่าพิการทางขานี่ลุงเปียกแกจำหน้าได้แม่นเลยนะครับนักข่าวพยายามสอบถามดาบตำรวจคนดังกล่าวว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบปากคำลุงหรือไม่หรือเป็นคนขู่เอาถุงดำคลุมหัวลุงเปียกหรือเปล่าแล้วก็มีอะไรจะชี้แจงหรือเปล่าคุณผู้ชมทราบไหมดาบตำรวจคนนี้ว่ายังไงปฏิเสธที่จะตอบคำถามบอกเพียงสั้นๆว่าไม่มีอะไรจะชี้แจงรอให้ผู้บัญชาการมาแถลงจะดีกว่าก่อนจะรีบเดินเข้าห้องสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเพื่อไปให้ข้อเท็จจริงต่อไปครับ
ขึ้นบ้างคะมีการใช้โซ่พัฒนาการลุงเปียกจริง
พี่เป็นเจ้าที่พี่เป็นเจ้าที่ธุรการปะคะหรือว่าพี่เป็นพี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบปากคำลุงเปียกปะคะ
ที่เขาบอกว่าพี่เอาถุงไปคลุมนี่จริงป่ะครับพี่
ปกติเราทำหน้าที่อะไรยังไงคะใน
ที่ที่โรงพักทำหน้าที่อะไรอยู่แล้ว
ท่านมีอะไรที่จะพูดไหมครับ
พูดหน่อยพี่
พูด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 อะไร
ชี้แจงหน่อยไหมคะ
การอะไรขึ้นบ้างคะที่
ชี้แจงเลยครับ เราเราเป็นคนสระแก้วนะครับท่าน
อยาก
อืม
อยากให้ชี้แจง
แล้วแล้วเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบปากคำลุงเปียกไหมคะวันนั้นนะคะ
ขออนุญาตครับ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 
อ๋อคนนี้ไงคุณระพีพันธ์คุณผู้ชมครับที่ในคลิปของรองผู้กำกับบอกว่าเป็นคนขี้เล่นใช่ไหม
ค่ะ อ่ะใช่หยอกเล่นหยอกเล่นที่เอา ถุงดำไปคลุมหัว แล้วก็ให้ลุงถอดเสื้อผ้าแล้วก็เปิดแอร์ก็คนนี้แหละแต่มันหยอกเล่นเฉยๆนะไม่ได้ทำจริงๆ
อ๋อ ดูหน้าตาเป็นคนขี้เล่นไหมคุณผู้ชมครับแล้วของแบบนี้เอามาเล่นกันได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่เล่นไม่เล่นเนี่ยลุงเปียกแกบอกว่าจำรูปร่างหน้าตาได้ชัดเจนนะครับ หลังจากให้ข้อมูลนานสองชั่วโมงดาบตำรวจซึ่งมีลักษณะขาพิการที่ลุงเปียกพาดพิงว่าเป็นคนข่มขู่ก็เดินทางกลับนะครับแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามใดๆบอกก่อนขึ้นรถสั้นๆนะครับว่าให้ข้อมูลกับผู้บังคับบัญชาไปหมดแล้วครับ
ในห้องสอบสวนนะครับ
พี่ทำงาน
แล้วพี่อยาก
พี่อยากชี้แจงอะไรไหมคะ
พี่ครับพี่ทำไปเพื่อความสนุกจริงไหมครับพี่ขอแค่นี้พอพี่ทำไปเพื่อความสนุกไหมครับ ตามตามตามที่เสียงว่าพี่ เพื่อความสนุกไหมครับพี่ อยากจะชี้แจงอะไรบ้างไหมครับเพราะสิ่งที่พี่ทำคือถ้าเป็นไปตามที่คลิปเสียงจริง
ด้านหน้า
น่าจะทำให้ผู้บังคับบัญชาเดือดร้อนนะครับพี่
ด้านหน้าบอกด้านหน้า
ชี้แจงหน่อยได้ไหมพี่
พี่ชี้แจงหน่อยนะพี่นะ
วันนั้นเราได้มีการหยิบจับ
สั้นๆพอพี่
ไปไปไปนู่นก็ได้ไป
ถุงดำมาเล่นอะไรบ้างไหมคะ
ไป
พยักหน้าก็ได้ค่ะพี่
ไปนู่นไปนู่นไป
ที่เราเงียบแบบนี้เราอยากเรายอมให้สังคมมองเราเป็นแบบนั้นเหรอพี่
กระบะนะกระบะนะ
กระบะกระบะกระบะ ถ้าพี่ไม่ได้ทำทำไมพี่ไม่พูดเลยอ่ะ
มีคนสั่งให้พี่ห้าม
รบกวนนี่ ที่แค่นี้
ไม่พูดเลยเนาะพี่เนาะ
นี่คุณผู้ชมครับนักข่าวก็ถามตรงๆนะ
อืม
ว่าถ้าไม่ได้ทำอย่างที่ลุงเปี๊ยกกล่าวหาทั้งเรื่องถุงดำแล้วก็เรื่องของถอดเสื้อเปิดแอร์เนี่ยนะครับทำไมไม่ชี้แจงให้มันสิ้นกระแสสงสัยไป
ค่ะ
อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมคนนี้ไฮไลท์เลยนะ เป็นรองสารวัตรฝ่ายสืบสวนของสภ.อรัญญประเทศคือใครรู้ไหมครับ เป็นพ่อของนายเชนหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งวัยรุ่นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเยาวชนหัวโจกเลยนะที่ฆ่าป้ากบจนเสียชีวิตวันนี้ก็เดินทางมาให้ข้อเท็จจริงกับคณะกรรมการด้วยเช่นเดียวกัน ด้านพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเปิดเผยเรื่องคลิปเสียงข่มขู่นะครับว่าตำรวจภาคสองได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบความจริงคงต้องรอผลให้แล้วเสร็จสำหรับวันนี้ได้ลงมาดูแลการสอบสวนเพราะเป็นเรื่องที่สังคมสนใจสั่งให้ตรวจสอบภายในให้แล้วเสร็จสามวันนะครับโดยนอกจากจะสอบข้อเท็จจริงแล้วตำรวจต้องสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องในคลิปทั้งหมดโดยเฉพาะคนที่เปิดประเด็นคลิปนี้นะครับนอกจากนั้นวันนี้ได้เรียกนายดาบตำรวจที่ขาพิการมาสอบถามเพราะดาบตำรวจคนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดีเป็นหนึ่งในบุคคลที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ไปหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ส่วนตัวยังไม่ได้พูดคุยกับตัวละครเพราะมอบหมายให้คณะกรรมการเนี่ยไปจัดการสำหรับในช่วงแรกที่ดำเนินการกับผู้ต้องหาฆ่าป้ากบยังไม่ได้รับรายงานการสอบสวนลุงเปี๊ยกแต่พอปรากฏคลิปเสียงออกมาจึงตรวจสอบทั้งกระบวนการทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตอนเชิญตัวลุงเข้ามาที่โรงพักทำการสอบสวนเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่พร้อมกับย้ำนะครับว่าการเชิญตัวลุงเปี๊ยกมาสอบสวนไม่ได้เป็นการจับกุมนะครับกระบวนการในวันดังกล่าวจะต้องหาคนใกล้ชิดกับผู้ตายมาสอบสวนก่อนว่ามีเหตุโกรธเคืองอะไรกันหรือไม่ทางตำรวจก็ได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่ว่าลุงเปี๊ยกคือคนที่ใกล้ชิดมากที่สุดก็เลยเชิญตัวมาสอบเมื่อถามว่าเชื่อหรือไม่ว่ามีตำรวจคลุมถุงดำลุงเปี๊ยกตามที่ปรากฏในคลิปเสียงผู้บัญชาการภาคสองก็คงบอกว่าคงตอบไม่ได้คงตอบไม่ได้นะว่าเชื่อหรือไม่ครับ
ผู้สื่อข่าวถามต่อเลยนะคะว่าเรื่องราวที่ปรากฏในคลิปเสียงที่ช่วงหนึ่งมีการยอมรับว่าเป็นการล้อเล่นน่ะล้อเล่นเรื่องของการคลุมถุงดำลุงเปี๊ยกพลตำรวจโทสมประสงค์บอกเลยนะคะบอกว่าในหลักการมันทำไม่ได้อยู่แล้วห้ามทำแต่เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่นั้นจะให้คณะกรรมการเนี่ยตรวจสอบยืนยันนะใครผิดลงโทษเด็ดขาดตามกฎหมายทั้งทางวินัยแล้วก็อาญาค่ะ
คือ
หยอกเล่นล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยท่านในในมุมของของผู้บัญชาการ
อ๋อในหลักการเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วคือห้ามทำนะครับถ้ามีการกระทำตามที่พูดกันจริงเนี่ย ผมว่าทำไม่ได้เพราะนั้นจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวให้กรรมการเขาตรวจสอบขึ้นมาก่อน ถ้ามีพยานหลักฐานเพียงพอว่าการทำผิดกฎหมายแล้วก็ต้องดำเนินคดีครับ ครับโอ้ก็ก็ลงโทษเด็ดขาดตามกฎหมายเลยใครผิดอะไรก็ต้องรับผิดชอบ นะครับถ้าคลิปนี้แล้วกับการสืบสวนสอบสวนว่าตำรวจกระทำผิดจริงก็ไปสู่ตามกฎหมายต่างๆก็ลงโทษอย่างเฉียบขาดแล้วก็ไปสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีพรบทรมานด้วยถ้าเข้าข่ายผิดทรมานแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วก็สู่กระบวนการ
ชัดเจนนะคะจะมาล้อเล่นอะไรล้อเล่นไม่ได้นะตามหลักการก็ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่มันเป็นคดีฆาตกรรมนะฆ่าคนตายจะมาล้อเล่นอะไรแบบนี้คุณผู้ชมนักข่าวถามต่อว่าเอาตรงๆนะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองวิธีการใช้ถุงดำเนี่ยถามจริงๆเถอะมันเป็นวิธีการสอบปากคำของตำรวจเหรอ ใช่หรือเปล่าเขาสอบกันแบบนี้หรือเปล่าพลตำรวจโทสมประสงค์ยืนยันว่าผมเนี่ยนะรับราชการจนเติบโตมาเป็นผู้บัญชาการก็ไม่เคยเห็นว่ามีการใช้ถุงดำ โรงเรียนสืบสวนที่ไหนก็ไม่มีให้ใช้ถุงดำถุงดำมาปรากฏครั้งแรกคือกรณีของผู้กำกับโจ้ไม่ได้อยู่ในกระบวนการสืบสวนนะคะดังนั้นพี่น้องประชาชนที่รับฟังต้องให้ความเป็นธรรมด้วยแล้วพูดตรงๆความน่าเชื่อถือเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของไทยนะของต่างชาติเขาจะมองกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรายังไงตำรวจทำด้วยความถูกต้องอาจจะมีผิดไปบ้างแต่ถ้าผิดก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อส่งศาลพิจารณาอย่างแน่นอนค่ะ
มีการเรียกมีเรียกไม่เรียกมีการเรียกเอาคลิปมาดูผมเห็นผมเห็นผมเห็นดูแล้วไม่มีการใช้ถุง
แสดงว่ามีคลิปวิดีโอ
ไม่มีครับ
แสดงว่าเราก็เอาคลิปตัวนี้มาหักล้างกับคลิปเสียง
ก็ไม่ใช่หักล้างก็เอามาเป็นพยานฐานเพื่อมาให้เราคณะกรรมการชั่งน้ำหนักพยาน ว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน้ำหนักไหนมากกว่าเพื่อมาพิจารณามีความเห็นว่าใครผิดใครถูก เราดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอมีคลิปออกปุ๊บเนี่ยมีการสั่งการเรียบร้อยแล้วก็ซึ่งเราก็ไม่ได้มาแถลงข่าวหรือมาเล่าให้สื่อมวลชนทราบซึ่งทางคณะกรรมการเขาก็รู้หน้าที่ต้องทำอะไรซึ่งตรงนี้เอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นักข่าวถามต่อนะคะว่าแล้วในห้องสืบสวนสอบสวนมีกล้องวงจรปิดหรือไม่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่าในห้องไม่มีกล้องวงจรปิดแต่เวลาสอบสวนจะมีการตั้งกล้องบันทึกภาพตามกฎหมายพรบอุ้มหายค่ะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียกนำคลิปวิดีโอในขณะสอบปากคำมาทำการตรวจสอบแล้วนะคะส่วนตัวได้ดูคลิปการสอบสวนไม่พบภาพของการใช้ถุงดำคลุมในระหว่างการสอบสวนคลิปนี้จะนำมาเป็นพยานหลักฐานแล้วให้คณะกรรมการชั่งน้ำหนักเพื่อดูว่าผิดถูกอย่างไรค่ะ
นะครับซึ่งไม่มีโอกาสที่จะไปตัดต่อไปอะไรได้เพราะมาอยู่ในมือกรรมการแล้ว
ซึ่งท่านดูท่านก็ยืนยันได้ใช่ไหมว่าไม่มี
ครับ ก็ตอนนี้ที่ผมดูด้วยตาตัวเองเลยไม่มี ที่ตามเสียงคลิปว่าเอาถุงดำมาคลุมมาล้อเล่นไม่มีเลย ครับ
แต่ส่วนจะไปคุมที่อื่นอะไรยังไงก็ต้องตรวจสอบก่อน
ใช่ใช่ครับซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นจากดูกล้องนั้นเนี่ยก็อยู่เฉพาะในห้องนั้น
นักข่าวถามต่อนะคะว่าแล้วลุงเปียกเนี่ยจะเข้าข่ายผิดกฎหมายกรณีคำให้การที่ไม่ตรงกันหรือเปล่าพลตำรวจโทสมประสงค์บอกว่าคำให้การของลุงเปียกในแต่ละวันสับสนนะคะไม่ตรงกันเลยต้องส่งลุงเปียกไปรักษาตัวก่อนหลังจากนั้นจะต้องนำผลการรักษามาแนบท้ายเพื่อพิจารณาว่าการกระทำของลุงเปียกเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่หากผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ
คุณผู้ชมครับทีนี้มาดูคิวของผู้กำกับกันบ้างผู้กำกับเนี่ยตอนนี้ถูกตั้งคำถามนะ
ค่ะ
ว่าแกมีส่วนรู้เห็นกับกระบวนการสืบสวนสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแบบนี้หรือไม่ หรือเป็นเพราะว่า แกอาจจะดูแบบเรียบร้อย
อืม
นะอาจจะไม่ทันลูกน้องเพราะเพิ่งย้ายมาประจำการที่นี่เนี่ยได้ประมาณเดือนเศษๆพลตำรวจโทสมประสงค์ก็พูดถึงการสั่งย้ายพันตำรวจเอกพิเชษฐ์ศรีจันตราผู้กำกับการสภ.อารัญญประเทศให้มาช่วยราชการนะครับเนื่องจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทางผู้กำกับและตำรวจที่รายงานในช่วงแรกพบว่าปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าไม่ทันเหตุการณ์ข้อมูลต่างๆก็ไม่ชัดเจนจึงย้ายมาเพื่อให้ทีมของจังหวัดไปทำหน้าที่แทนนะครับและก็ตรวจสอบด้วยว่ามีการปฏิบัติที่บกพร่องต่อหน้าที่หรือไม่ครับ
ค่ะ
ผู้กำกับตอนนี้ ผู้กำกับตอนนี้ก็ทาง ผมก็สั่งการให้ทางจังหวัดนะครับทางผู้การจังหวัดก็ ให้ออกคำสั่งเอาท่านผู้กำกับ อรัญญประเทศมา ไปบัตรหน้าที่สปกที่พจวครับ จากการ ได้ข้อเท็จจริงมาในเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นก็ทางผู้กำกับแล้วก็ทางตัว ตำรวจที่เอามาตอนแรกก็การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ ล่าช้านะครับไม่ทันเหตุการณ์นะครับ แล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยจากการสอบถามเนี่ยก็ให้ข้อมูลได้ไม่ชัดเจนครับก็เลยเอามาที่จังหวัดเพื่อ ให้ทีมงานของจังหวัดลงไปทำหน้าที่แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีการตรวจสอบว่ามีการบกพร่องในหน้าที่หรือเปล่าครับ
มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับก่อนคำสั่งย้ายผู้กำกับการจะออกมาเจ้าตัวก็ยังเดินทางมาทำหน้าที่ตามปกตินะครับเพื่อที่จะสอบปากคำผู้ปกครองของเยาวชนที่ก่อเหตุฆ่าป้ากบเมื่อมีคำสั่งออกมาทางพันตำรวจเอกพิเชษฐ์เนี่ยมีสีหน้าเศร้าเลยนะครับเนี่ยเนี่ยคนนี้คุณผู้ชมเศร้าแล้วก็เครียดอย่างชัดเจนคุณผู้ชมทราบไหมก่อนที่ท่านเนี่ยจะมารับตำแหน่งที่สภ.อรัญญประเทศเพิ่งไปบวชที่ประเทศอินเดียมานะครับจากนั้นก็มารับตำแหน่งที่โรงพักได้เดือนกว่าๆแล้วก็เกิดเหตุการณ์อื้อฉาวขึ้นจนทำให้ถูกสั่งย้ายในท้ายที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ